ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศราญนิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง รอยตราสามีคืนเดียว ประพันธ์โดยวรดร ให้เสียงบรรยายโดยพิศราญ บทที่ 16 มามามาทำอะไรที่นี่ครับ อันนาเงยหน้าขึ้นมองมารดา เขาถามเสียงใส เมื่อพบเจอมารดาแบบไม่คาดคิด มามาเดินหางานทำจนเมื่อยนะอันอัน เลยแวะพักขาหน่อย เมรีตอบบุตรชาย สายตาจับจ้องแค่หน้าของอันนา ไม่เหลือบแลไปยังผู้ชายตัวใหญ่ด้านหลัง อีธานอมยิ้ม เขารู้ว่าเพราะอะไรเมรีถึงเหนื่อย ชายหนุ่มอมยิ้มมุมปาก เขาสอดมือล้วงลงไปในกระเป๋ากางเกง พร้อมกับแตะสิ่งสงวนของตัวเองที่เริ่มมีปฏิกิริยาทันทีที่พบเจอกับหญิงสาวตรงหน้าเย็นไว้โยมเย็นไว้ ความต้องการมากล้นที่แอบซุกซ่อนอยู่ในร่างกายของเขา มันเตรียมพร้อมที่จะออกมาประกาศความเก่งกล้า แต่ทว่ามันยังไม่ถึงเวลา อีธานนึกขำตัวเอง มีใครรู้บ้าง ผู้ชายวัย 35 ปีคนนี้กำลังจะกลายเป็นคนบ้ากาม หลังจากหงอยเหงามาหลายปี มามาหางานทำไมครับ มาม่าไม่ได้ทำงานกับลุงเหรออันนาขมวดคิ้ว เด็กวัย4 ขวบไม่เข้าใจ ในเมื่อมารดามีที่ทำงานอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องหางานทำใหม่ด้วย อีธานหนวดกระตุกเป็นอีกครั้งที่ชายหนุ่มเริ่มไม่พอใจกับคำเรียกของบุตรชาย เขาอยากเปลี่ยนคำคำนั้นทำให้มันถูกต้องและได้รับการยอมรับจากทุกคน มามาลาออกแล้วจ้ะ เมรีตอบ แต่ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่ม ลุงแกล้งมาม่าเหรอครับ มาม่าอันอันขยันจะตาย ลุงให้มาม่าออกลุงจะเสียใจอันนาเหลือบมองอีธานพร้อมกับบ่นพึมพำ ปากสีระเรื่อบิดไปบิดมาเพราะความไม่พอใจ เปล่านะ มาม่าอันอันแหละทิ้งลุง อีธานเน้นคำพูด เขามองเมรีด้วยสายตาตัดพ้อ อ้าว เด็กวัย4 ขวบยกมือขึ้นเกาศีรษะแกรกๆ เริ่มไม่เข้าใจความคิดของผู้ใหญ่สองคนตรงหน้าขึ้นมาตะหงิดตะหงิด ช่างเถอะ กลับบ้านกัน หิวแล้ว ชายหนุ่มโบกมือ เรื่องนี้เขาคงต้องหาทางคุยกับเมรี ปัญหานี้ต้องได้รับการแก้ไขแบบเร่งด่วน อันอันก็หิว พูดเรื่องกินขึ้นมาครั้งใด ความสนใจของอันนาจะเปลี่ยนไปโฟกัสที่เรื่องนั้นทันที อีธานจับจุดบุตรชายถูก เขาจึงเปลี่ยนเรื่องคุยไม่ให้เครียดเกินไป มามากลับบ้านกันครับ อันนากระโดดหยองแหยง เขาเอื้อมมือจับเมรี รั้งให้มารดาลุกขึ้นยืน เมื่อกระเพาะน้อยๆร้องโครกครากเพราะเริ่มหิวขึ้นมา กลับก็กลับจ้ะ ว่าแต่บอสมาทำอะไรที่นี่คะ เราตกลงกันแล้วนี่คะ คุณจะไม่มายุ่งกับอันอันอีก เมรีหยัดกายลุกขึ้นยืน เธอจับมือบุตรชายไว้แน่นๆ หันไปกล่าวกับอีธาน โดยลดเสียงลง เพราะไม่ต้องการให้บุตรชายรับรู้ไปด้วย ฉันไม่ได้รับปากกับเธอนี่ ดังนั้นฉันไม่ได้ผิดสัญญา ชายหนุ่มตอบหน้าตาย เขาก้มลงไปแยกเขี้ยวยิ้มหัวกับบุตรชาย เมรีกลอกตามองบน เธอสูดลมหายใจแรงๆ สะกดความโกรธไว้ในอก เธอไม่มีทางสู้รบกับคนเจ้าเล่ห์อย่างอดีตเจ้านายได้เลย ว่าแต่เธอจะท้องอีกครั้งไหม เมรีสะดุ้งโหยง จังหวะก้าวเดินสะดุดเมื่อได้ยินสิ่งที่อีธานเปรยออกมาลอยๆ หญิงสาวกระพริบเปลือกตาทีๆหัวใจกระตุกวูบเหงื่อไหลซึมออกมาตามไรผม ตกใจจนอยากจะวิ่งหนีไปไกลๆ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีนะ อันอันจะได้มีเพื่อนเล่น อีธานยังพูดต่อแบบคนอารมณ์ดี ไม่มีวันนั้นอีกแน่ เมรีกัดฟันตอบ เชิดหน้าขึ้นเหมือนไม่ยี่หระ แต่ความจริงแล้วเธอกลัวจับจิตจนเผลอลงน้ำหนักมือที่จับบุตรชายไว้มากกว่าเก่า จนอนาโวย มหามานอันอันเจ็บครับ ขอโทษจ้ะ อันอันเจ็บมากไหมลูก เมรีทรุดนั่งบนส้นเท้า เธอลูบมือบุตรชายไปมา น้ำตาซึม เมื่อเริ่มกลัวจับใจ หากมันเกิดขึ้นอีกครั้ง เธอจะตอบคำถามคนรอบข้างว่าอย่างไร กับความใจง่ายของตัวเอง อันอันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นหรอกครับ อันอันแค่ตกใจ ในตาของมารดาเอ่อคลอไปด้วยน้ำใสๆ เด็กฉลาดรู้มากอย่างอันนาจึงรีบพูดปลอบใจ มาม่าขอโทษ เมรีพูดเสียงเครือ เธอขอโทษอันนาล่วงหน้า เพราะในอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกล เขาคงอับอายเพราะมีแม่อย่างเธออีกเป็นแน่ อีธานกัดกระพุ้งแก้ม เขาคาดเดาเมรีไม่ออก หล่อนไม่ได้โวยวาย ไม่ปริปากบอกใครเรื่องความผิดพลาดของตัวเอง เมรีเงียบจนเขากลัวใจ ฉันไม่เข้าใจเธอจริงๆ เธอคิดอะไร การที่ท้องกับฉันมันน่าอายมากหรอ ชายหนุ่มยังกังขา มันคาใจจนอดถามไม่ได้ หลังมาถึงบ้านเมคาไกร และบุตรชายให้ความสนใจอาหารมื้อเย็นมากกว่าจะสนใจมารดาหรือลุง สีหน้าเมรีเคร่งเครียด เธอเม้มปากและกำลังใคร่ครวญที่จะตอบคำถาม คุณคิดว่าดิฉันควรจะดีใจหรอคะ ที่โชคดีให้มีบุญอุ้มท้องลูกของคุณ เมรีกล่าวเสียงแข็งกระด้าง ยิ้มเยาะตัวเองที่โง่เขลาจนพลาดด้วยเรื่องเดิมๆซ้ำสอง ไม่ใช่อย่างนั้น ก็เธอเองไม่ใช่หรอที่ทำท่าเหมือนรังเกียจฉัน อีธานตอบเสียงอ่อน เขาลดความเข้มในน้ำเสียงลง เมื่อตนเองกำลังทำท่าเหมือนจะเหยียบย่ำหล่อน แววตาของเมรีบอกเช่นนั้น แม่ลูกหนึ่งกระแทกลมหายใจแรงๆชำเลืองมองคนที่เป็นสามีทางพฤตินัยและเป็นพ่อของลูกเธอด้วยสายตาตัดพ้อ จริงนะ ฉันอ่านสายตาเธอออกเมรี เธอเกลียดฉัน มันเจ็บแปลบเมื่อเอ่ยคำพูดนั้นออกไป หยอกแสยงใจเพราะอะไร อีธานไม่อยากค้นหา เขากลัวคำตอบ เมรียิ้มอ่อน เงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มตรงๆ ฉันไม่โทษคุณหรอกค่ะ ฉันผิดเอง แม้จะน้อยใจโชคชะตาที่ขีดทางเดินให้ตนเองอาภัพเช่นนี้ แต่ในเมื่อมันคือความจริง มันคงไม่เกิดเรื่องแย่ๆ หากเธอครองสติอยู่ เธอโชคดีหนักหนาที่เสียท่าอีธานแค่คนเดียว เมรีไม่อยากคิด หากอีธานไม่ยื่นมือมายุ่งเกี่ยว เธอคงถูกรุมโทรมจนไม่เหลือชิ้นดี เมื่อฝูงหมาป่าหิวโซจ้องเธอตาเป็นมัน ฉันเองก็อยากขอโทษเธอนะ ฉันไม่ใช่คนดีนะ เพราะถ้าฉันเป็นคนดี เธอคงไม่เป็นแบบนี้ ชายหนุ่มกล่าวขอโทษ และมันทำให้เขาสบายใจขึ้น เมรีแค่นยิ้ม ผู้ชายเหมือนกันหมดทั้งโลก ไม่มีผู้ชายคนไหนอดใจได้หรอก หากผู้หญิงคนนั้นครองสติไม่อยู่ สันดานผู้ชายส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้น ค่ะ เมรีตอบแล้วก็นิ่งเงียบ ช่วงนี้เธออาจจะต้องเจอกับแรงกดดันหลายด้าน ทนหน่อยแล้วกัน จนกว่าฉันจะเคลียร์ตัวเองได้ ชายหนุ่มเปรย เมรีอาจจะต้องพบเจอกับคำครหาอีกนาน กว่าที่เรื่องราวแย่ๆจะซาลง อีกทั้งเขาเองก็ไม่รู้จะโน้มน้าวบิดาอย่างไรดี ทางที่ดีนะคะ เมรีหันมามองหน้าอีธานตรงๆ ไม่จำเป็นค่ะ คุณใช้ชีวิตเหมือนปกติได้เลยค่ะ ที่สำคัญอย่ามาที่นี่อีก เธอได้แต่ภาวนาในใจ อ้อนวอนพระเจ้า อย่าให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเธออีก ทำไมล่ะ เธอกลัวอะไรเหรอ ในน้ำเสียงของเมรีนั้นมันแฝงความวิตกกังวลไว้ด้วย อีธานจึงเสี่ยงถาม แม่ลูกหนึ่งระบายลมหายใจออกมาแรงๆ ตวัดตามองชายหนุ่มด้วยความเบื่อหน่าย ความจริงอีธานน่าจะเข้าใจได้เอง โดยที่เธอไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ฟัง เมื่อบิดาของเขาแสดงเจตนาออกมาชัดเจน เขาไม่ต้องการรับรู้การมีตัวตนของอันนา แล้วอีธานจะยื้อเวลาไว้ทำไมอีกมันไม่ใช่ความกลัวค่ะบอส ดิฉันไม่ต้องการให้แรงกดดันนั้นทำให้อันนาไม่สบายใจ ในเมื่อบอสก็รู้ ป๋าคุณไม่มีวันยอมรับอันนา ไปจากชีวิตของเราซะเถอะ มันไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ ดิฉันสัญญาจะเลี้ยงแกให้ดี เท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ แมรี่กัดฟันพูด แววตารังเกียจเดียดฉันของอรัน เธอจำได้ติดในตา และไม่ต้องการให้อันนาได้รับรู้ด้วย เธอไม่ต้องการความรักจากพวกเขา เมื่อมั่นใจว่าสามารถมอบความรักของตัวเองทดแทนให้กับเขาได้ฉันจะทำให้เธอดูเอง ฉันทำได้ เพื่ออันอัน อีธานโบกมือ เขาเลิกหัวคิ้วขึ้นสูง มาดกวนๆที่เมรีเห็นจนชิน ช่วงที่ทำงานเป็นเลขานุการของเขา นี่ รับไว้ซะ อย่าได้คิดปฏิเสธเชียว ฉันอยากให้อันอันในฐานะพ่อ กระดาษแผ่นเล็กๆ ถูกยัดใส่มือของเธอ พร้อมกับเสียงดุๆไม่ต่างอะไรกับเสียงเสือคำราม เพราะมุมปากของอีธานแสยะยิ้ม เป็นยิ้มที่ทำให้เธอไม่กล้าที่จะปฏิเสธ เมรีไม่คิดว่าคนขี้เล่นอย่างเขาจะมีช่วงเวลาดุดันด้วยตามใจค่ะ แต่ดิฉันจะไม่ใช้ เมรีกล่าวเสียงแผ่ว เธอรีบเสก้มหน้าหนี เมื่ออีธานตวัดตามามองที่ตนเอง ดื้อ ตามใจ ฉันถือว่าฉันให้เธอแล้ว มันหนักๆในอกเหมือนถูกถ่วงด้วยก้อนหิน อีธานถอนใจแรงๆ เขาคงต้องรีบจัดการปัญหานี้ก่อนที่จะสายเกินไป ฉันกลับก่อนล่ะ เธอน่ะ ไม่ต้องออกไปหางานทำหรอก อยู่บ้านเลี้ยงอันอันไป ที่เหลือฉันจัดการเอง ชายหนุ่มผุดลุกขึ้นยืน เขายืนนิ่ง สอดมือไว้ในกระเป๋ากางเกง แล้วจึงกล่าวลอยๆ เป็นคำสั่งที่เมรีไม่คิดจะทำตาม เมื่อเขาไม่ใช่เจ้าของชีวิต เธอตั้งใจไว้แล้ว วันรุ่งขึ้นเธอจะออกไปหางานใหม่ให้ได้ เมื่อเวลานี้ชะตาชีวิตอันนาต้องพึ่งพาเธอ ชิ เมรีสะบัดค้อนใส่แผ่นหลังเหยียดตรงของอีธาน เขาเดินจากไป ทิ้งความวุ่นวายไว้ที่ตนเองข่าวดี หนังสือเสียงรอยตราสามีคืนเดียววางจำหน่ายในเม็บมาร์เก็ตแล้วนะคะ ราคา 159 บาท มีเนื้อหาแบบเข้าถึงอารมณ์กว่า และยังมีตอนพิเศษเพิ่มอีก 2 ตอนด้วยนะ อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ เจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ